ปลายฝนต้นหนาวเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุด เพราะหลายคนอยากจะออกไปสัมผัสอากาศหนาว และที่นี่เราจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปสัมผัส ที่นั่นก็คือ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่ใหญ่กำลังเดินทางไปที่จังหวัดน่านนะครับ แต่ก็ยังไปไม่ถึง เพราะว่าพี่ใหญ่ง่วงนอนครับ ก็เลยแวะนอนที่พิษณุโลก ตรงนี้ก็คือโรงแรมบ้านเลขที่สามนะครับ แล้วพี่ใหญ่ก็ถือโอกาสแวะทำงานไปด้วยเลย ที่นี่ห้องพักเขาก็ดีมากๆเลยครับ นอนสบายดีบ้านเลขที่สามเนี่ยเขาก็มีบริการอาหารเช้าด้วยนะครับ และหลังจากที่พี่ใหญ่ทานอาหารเช้าเสร็จก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดน่านทันทีเลยครับ พอถึงจังหวัดน่านพี่ใหญ่ก็ไม่ได้แวะที่ไหนเลย มุ่งหน้าขึ้นไปที่อำเภอบ่อเกลือทันทีเลยครับ เป้าหมายของพี่ใหญ่ก็คือแถวแถวบ้านเปียซ้อ บ้านเวรอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าพี่ใหญ่เห็นหลายๆเพจเขาโพสต์เกี่ยวกับบ้านเปียซ้อประมาณเนี้ยครับ ซึ่งสวยดีพี่ใหญ่ก็อยากไปสัมผัสอากาศแถวนั้นดูในระหว่างที่พี่ใหญ่เดินทางอยู่นั้น ก็จะเห็นความสวยงามของทุ่งนาภูเขาที่มีความเขียวชอุ่ม ทำให้รู้สึกสดชื่น แล้วก็มีความประทับใจในระหว่างเดินทางด้วยครับขับมาเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่าพี่ใหญ่ขับอยู่บน อยู่บนภูเขา มันสูงมากจนพี่ใหญ่รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่นี่หรือเปล่านะที่เขาเรียกว่าถนนลอยฟ้า อันนี้พี่ใหญ่ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นคนละที่ก็ได้แต่จุดเนี้ยพี่ใหญ่รู้สึกว่ารถของพี่ใหญ่มัน มันอยู่จุดที่สูงมาก เหมือนกับลอยฟ้าจริงๆเลยครับ ต่อมาอีกนิดนึงพี่ใหญ่ก็มาเจอโค้งที่เรียกว่าโค้ง I love พี่ใหญ่เห็นมาจากน้องๆหลายคนโพสต์ลงเพจนะครับพอมาเห็นของจริงเออมันก็สวยดีนะเมืองไทยเนี่ยสามารถทำท่องเที่ยวได้ในทุกๆพื้นที่จริงๆพี่ใหญ่รู้สึกภูมิใจมากเลยที่ได้เกิดเป็นคนไทยนะครับ หลังจากนั้นพี่ใหญ่ก็ขับรถมาเจอโค้งที่โด่งดังแห่งหนึ่งของถนนสายนี้นะครับ ถึงขนาดติดเทรนตลอดกาลเลยเขาเรียกกันว่าถนนหมายเลขสาม ซึ่งพอมองดูเออมันมันมันก็คือหมายเลขสามจริงๆอ่ะมันเป็นมันเป็นลักษณะตัวเลขสามจริงๆจุดนี้ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยแต่ละคนก็ได้ภาพสวยๆภาพความประทับใจไปโพสต์ลงเฟซก็มีความสุขกันไปครับ แล้วก็อีกหนึ่งโค้งที่มีความสวยงามและความหวาดเสียวไปพร้อมๆกันนะ นั่นก็คือโค้งพับผ้าตรงเนี้ยโด่งดังไม่แพ้กับโค้งหมายเลขสามเลยครับ มาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ใหญ่ทำไมคลิปพี่ใหญ่นำเสนอแต่การเดินทางมากเกินไปหรือเปล่าวะประมาณเนี้ยนะพี่ใหญ่ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าวิวสองข้างทางในระหว่างการเดินทางของพี่ใหญ่เนี่ย มันสวยงามมากๆจริงๆก็เลยอดไม่ได้ที่จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส เพราะว่ามันคือถนนสายท่องเที่ยวโดยแท้จริงนะครับ แล้วก็ในที่สุดพี่ใหญ่ก็มาถึงอำเภอบ่อเกลือนะครับ อำเภอเนี่ยก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการผลิตเกลือสินเธาว์เห็นน้องๆหลายคนโพสต์ในเฟซบ่อยๆ พี่ใหญ่ก็ได้ดูคลิปของหลายๆคนด้วยเหมือนกันนะครับแต่พี่ใหญ่ตัดสินใจขับเลยลึกเข้าไปข้างในขับเลยบ้านสปันมาจนมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งกลางหุบเขานะครับที่นี่เรียกว่าบ้านบ่อหยวก แล้วก็ตอนนี้พี่ใหญ่ก็คงจะพักที่นี่นะครับคืนนี้เพราะว่ามันใกล้จะค่ำแล้ว ถ้าเดินทางต่อไปน่าจะไม่ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะหาที่พักไม่ได้นะครับ เดิมทีพี่ใหญ่อยากจะหาที่แคมป์นะครับ แต่ว่ามันไม่สะดวก เพราะด้วยเวลาด้วยแล้วมันใกล้จะค่ำบวกกับมาเจอห้องพักโฮมสเตย์ของที่นี่นะครับ เขาทำจากบ้านไม้ไผ่ ซึ่งในใจของพี่ใหญ่ก็มีความชื่นชอบเกี่ยวกับไม้ไผ่อยู่แล้วนะครับทำให้ตัดสินใจพักโฮมสเตย์ ที่นี่ก็คือบ้านสวนดอยเกลือน่านที่พักโฮมสเตย์นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือบ้านพักของเขาเป็นบ้านไม้ไผ่ โดยที่ผนังและพื้นของบ้านเนี่ยเขาใช้ไม้ไผ่สับ เขาเรียกว่าไม้ฟากนะครับ ผนังของบ้านเนี่ยเขาใช้ไม้ฟาก สานทำให้มีความแข็งแรงมาก มีความสวยงามแล้วก็โดนใจพี่ใหญ่สุดๆเลยครับ
เจ้าก็อยากจะเชิญชวนนะเจ้าลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาพักหรือว่ามาสัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นนะเจ้าเนาะที่เป็นธรรมชาติก็ ขอเชิญมาพักได้นะเจ้าที่ บ้านสวนดอยเกลือน่านโฮมสเตย์นะเจ้าที่พักทำโดยเจ้าบ้านเองนะเจ้าเจ้าของเป็นคนในพื้นที่ราคาบ่แพงเจ้าเจ้าสำหรับที่พักบ้านสวนดอยเกลือน่านโฮมสเตย์นะเจ้า จะตั้งอยู่บ้านบ่อหยวกกลางซึ่งหมู่บ้านนี่นะเจ้าจะอยู่กลางหุบเขานะเจ้าอยู่ระหว่างหุบเขาแล้วก็มีแม่น้ำว่าไหลผ่านนะเจ้า ถ้าเป็นหน้าฝนนะเจ้าเราจะสามารถชมหมอกลอยตีใบดอยได้นะเจ้าปลายเขาได้เจ้าถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะมีหมอกแบบกระจายฟุ้งกระจายสัมผัสอากาศหนาวเย็นได้เจ้าเพราะว่าที่พักจะเป็นกลางหุบเขาก็จะได้ฟีลธรรมชาติสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆเจ้า อากาศก็จะหนาวกว่าที่อื่นเจ้าเพราะว่ามันอยู่กลางหุบเขาแล้วก็ใกล้แม่น้ำด้วยเจ้า สำหรับที่พักนะเจ้าถ้าเป็นบ้านบ้านไม้บ้านไผ่ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวในหลังนะเจ้าพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ถ้าเป็นเต็นท์นะเจ้าที่ลูกค้าที่มาพักเต็นท์ก็จะมีห้องน้ำรวมเจ้าห้องน้ำรวมก็ถ้าเป็นห้องสุขาก็จะมีสามห้องแล้วก็ห้องอาบน้ำจะมีสองห้องเจ้าจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นคือหนึ่งห้องน้ำธรรมดาหนึ่งห้องเจ้า ที่ที่พักก็จะบริการพร้อมอาหารเจ้าเจ้าแล้วก็มีกาแฟโอวัลตินกาแฟโอวัลตินนี่จะเป็นสำเร็จรูปนะเจ้า แล้วก็มีอาหารเจ้าก็จะเป็นข้าวต้มมีไข่ต้มแล้วก็ผลไม้เจ้า
แล้วก็ที่นี่ยังมีบ่อเกลือโบราณ พี่ใหญ่ก็ได้มีโอกาสไปเข้าไปชมบ่อเกลือโบราณแห่งนี้ด้วยนะครับ โดยมีพี่วินซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์แล้วก็ ให้เกียรติพาพี่ใหญ่เดินทางเข้าไปชมด้วยนะครับ แต่ว่าการที่จะเข้าไปในโรงผลิตเกลือนั้นค่อนข้างยากลำบากนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เขาเป็นการปิดบ่อนะครับ ก็เลยจะดูรกนิดนึงนะครับ บ่อเกลือโบราณแห่งเนี้ยเป็นบ่อเกลือที่ชาวบ้านเขาใช้ร่วมกันนะครับ เขายังคงความดั้งเดิมในการผลิตเกลือไว้ ไม่มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในการผลิตเกลือเหมือนอย่างที่อื่นนะครับ อย่างเช่น บางที่เขามีการนำปั๊มเข้ามาสูบน้ำเพื่อผลิตเกลือ แต่ที่นี่ยังคงใช้วิธีการตักแบบโบราณอยู่นะครับ และที่นี่ก็ยังถือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านด้วย ผู้หญิงจะไม่สามารถเข้าไปในบริเวณที่เขากำหนดไว้นะครับ ในพื้นที่ที่พื้นที่ที่เป็นบ่อเกลือนะครับ ช่วงค่ำอากาศก็จะเย็นลงอย่างชัดเจน ขนาดพี่ใหญ่เป็นคนขี้ร้อนยังสัมผัสได้เลยครับว่า คืนนี้หนาวแน่ๆ ขนาดน้ำในห้องน้ำยังเย็นกว่าในตู้เย็นบ้านเราสิ แต่ว่าเรามีเครื่องทำน้ำอุ่น อาบน้ำได้หายห่วงครับ ช่วงเช้าอากาศโคตรหนาวเลยครับ พี่วินพาพี่ใหญ่ขับรถออกไปดูวิวตามที่ต่างๆ แล้วก็พี่ใหญ่ได้เห็นความสวยงามของที่นี่อย่างเต็มที่ เพราะว่าไม่ได้ขับรถเอง แล้วก็ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ดูสวยงามไปทั้งหมดเลย จุดนี้ก็คือสวนเพาะต้นกล้ากาแฟนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของพี่วินนะครับ ถ้าเรามองเลยออกไปก็จะเห็นหุบเขาอยู่ข้างหน้า มีทะเลหมอกปกคลุมอยู่ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยครับ พี่ใหญ่ชอบมาก พื้นที่โล่งๆตรงข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของพี่วินนะครับ ข้างบนนั้นเน่ยเป็นจุดที่สูงพอสมควร พี่วินถามพี่ใหญ่ว่าอยากกางเต็นท์ไหม พี่วินก็จะพาไปกางนะครับ จากจุดนี้ถ้าเรามองไปทางทิศตะวันออกก็จะเห็นความสวยงามของภูเขาที่สลับซับซ้อนกันอยู่ แล้วก็มีทะเลหมอกขั้นระหว่างภูเขา เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยครับ ถ้าได้ขึ้นไปกางเต็นท์ตรงนั้น เราก็จะเห็นมุมมองแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นมุมมองของกล้องจากโดรนนะครับ พี่ใหญ่นี่ว้าวเลย แต่ว่าเวลาเราไม่น่าจะพอนะครับ วันนี้พี่ใหญ่ต้องเดินทางต่อ โอกาสหน้าพี่ใหญ่จะไม่พลาดแน่นอนเลยครับ นี่ก็คือทั้งหมดของบ้านสวนดอยเกลือน่านที่พักโฮมสเตย์และหมู่บ้านบ่อหยวก หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ที่พี่ใหญ่ได้เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศที่สวยงาม และอากาศที่ดีเยี่ยม คลิปหน้าพี่ใหญ่จะยังคงอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ใหญ่ไปมาแล้ว ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ